โอ้โหโอ้โห
หวงด้วยเหรอ มีตัวนึงยังมากัดเพิ่มอีกเหรอเนี่ย อ่ะดู อร่อยไหม ดีไหม
ลืม ไม่รู้เรื่อง
คะแนนนะจ๊ะ เอาไปต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียซูเปอร์ลีกมีหนึ่งคู่เบงกาลากูรู ทำไง ทำไง โอ้ยวัวไอ้วัวไอ้วัว อย่างเงี้ยเข้าไม่ได้ไง รู้ยัง ต้องทำไง เหนื่อยเหนื่อยพักก่อน ทักเขาหน่อย ทักเขาหน่อย
โอ้โห ทำมาแหงนหน้ามองโอ้
สวยเฟี้ยโอเค
เดี๋ยวนี้สายใหญ่แล้วนะ
เอาไม้ตีแม่ง หมอบ คอย คอย
ก็ขออยู่ด้วยคนโถ่เอ้ย
ลุกลุกพอประมาณลุกขึ้นนั่ง
คนบ้าอะไรพูดกับหมาพอประมาณ
นะ ลุก ขอมือกัน ขอมือ นั่ง
โอ้โห ให้ตรวจเหรอเอากลับบ้านมาต้องตรวจใช่ไหม โอ้ มีหมานอนนิ่งหนึ่งอัตรา มันจะได้ยินเรา หรือมันจะเดินหนีไป เป็นการต่อสู้กันระหว่างหมากับคน ซึ่งปกติแล้วคนมีแค่สองหมัดแต่หมามีหมัดเต็มตัว ดูว่าใครจะชนะ ปาต๊อบศิษย์เจ๊โอ้ยกับไอ้วัวศิษย์เจ๊ดำ คอยเก่งมากเลยคอยนะ คอยก่อนนะ มันก็พยายามจะมองซ้ายมองขวาเอ๊ะเสียงอะไรวะ มันใช่ที่นอนหรือเปล่าเนี่ยนะ มันใช่ที่นอนเราหรือเปล่า หันกลับมาหันแน่ มันเห็นเราแล้ว มันเห็นเราแล้วว่าเราถ่ายวิดีโอมันอยู่ ดูว่ามันจะทำไง โอ้ย โอ้ยเจ็บ เฮ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์หล่น ชอบมากชมนกชมไม้เนี่ย เอ้ายังไงยังไงมาดูดิ เนี่ยชอบ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา ยืดเคารพเคารพเคารพ